ซื้อแอสปารากัสมาจากตลาดนัดที่มหาลัยเกษตร เป็นเจ้าประจำไปทีไรก็ต้องแวะไปอุดหนุนเขาเอามาทำเป็นหมูสามชั้นพันแอสปารากัสและซอสเทริยากิ
จะ
ปรุงหมูสามชั้นสไลด์ด้วยผงปรุงรสเกลือแล้วก็พริกไทย จากนั้นก็เอาหมูสามชั้นสไลด์มาพันกับแอสปารากัส เราใช้แอสปารากัสสามต้นรวมกัน แอสปารากัสเนี่ยคนขายก็บอกปลูกแบบออร์แกนิก สดแล้วก็อ่อนดีจัง จากนั้นก็จะเอาแป้งข้าวโพดโรยนิดหน่อยโรยให้ทั่วๆพอบางๆ
มา ก็
ก่อนจะเอาไป grill ปรุงน้ำซอสเทริยากิเอาไว้ก่อนจะมีซอสเทริยากิ
ก็มา ก็
ซอสโชยุ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำเปล่าผสม เราได้น้ำมันหอยแบบผงงานไทเฟกมันหนึ่งซองเอามาลองใช้ดูค่ะ
จาก ก็
เคยใช้แต่ที่เป็นขวดไม่เคยใช้แบบผงใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งก่อน
ก็
แล้วก็ใส่น้ำคนให้เข้ากัน จากนั้นก็จะมา grill แอสปารากัสกัน ใส่น้ำมันนิดหน่อยแล้วก็ย่างไฟอ่อนๆ
ใช้
กลับด้านให้หมูสามชั้นสไลด์สุก โรยแป้งเอาไว้มันก็จะทอดง่ายหน่อย สามชั้นเขาก็ไม่ค่อยหลุดออกมา พอสุกแล้วเราก็จะใส่น้ำซอสที่เราเตรียมเอาไว้อะค่ะ ผสมน้ำอีกหน่อยนึงแล้วก็ปิดฝาอบเอาไว้ให้สุก อบไปให้น้ำเขางวดงวดขลุกขลิกนี่ก็จะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่น รสชาติจะจะออกหวานหวานเค็มๆอร่อยนะคะ
อร่อย
สูตรนี้ ถ้ามีงาขาวคั่วก็เอามาโรยได้แต่วันนี้เริ่มขี้เกียจเลย
<laughs>
แค่นี้ก็พอจะทำอีกอย่างก็คือไข่ม้วน
เดี๋ยว
แต่จะทำแบบรสไทยๆ ไข่ม้วนใช้ไข่สามฟอง ปรุงรสด้วยไทยแล้วก็โชยุ วันนี้ไม่มีนมสดก็จะใส่เป็นน้ำเปล่าแทน ไข่สามใบก็ใส่ไปสามช้อน นานๆทำไข่ม้วนทีก็ยังไม่ค่อยถนัด ค้นในตู้เย็นเห็นมีไส้กรอกอยู่ชิ้นหนึ่งเอามาใส่เพิ่มโปรตีนสักหน่อย ฝีมือการม้วนไข่ก็ยังไม่ค่อยชำนาญ แต่กระทะแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะ ทำมั่วๆไปสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นเหลี่ยม <laughs> ไม่ค่อยชอบกินไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นที่ทำแบบหวานๆนะคะปรุงแค่โชยุกับพริกไทยปรุงแบบไม่ให้ออกรสเค็มมาก
เลย ก็จะ จะ
ชอบรสแบบนี้มากกว่า ใครชอบแบบหวานๆก็ปรุงตามสไตล์ญี่ปุ่นได้เลย ไข่ม้วนนี่ใช้ไข่สักสามใบก็กำลังดีนะคะ
ไข่
ขนาดกำลังสวยพอดีมื้อหนึ่งแหละหยอดไข่หมดพอดี
ก็
เดี๋ยวเราก็ grill อีกสักนิดหนึ่งให้ข้างในเขาสุกเนี่ยตะล่อมตะล่อมให้ออกเป็นก้อนสี่เหลี่ยมพอดูได้เนาะอ่ะมาดูหน้าตาอาหารมื้อเย็นวันนี้
กับ
นี้เป็นซุปมิโซะผักสลัดนิดหน่อย ไข่ม้วนแล้วก็ข้าว หน้าตาน่ากินใช่ไหมล่ะคะ ลองไปทำกินนะคะ อร่อยค่ะ confirm